ตัวแทนกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าสหพันธ์คนไทยปกป้องสถาบันชาติศาสตร์กษัตริย์พร้อมตัวแทนกลุ่มอาชีวะมีนบุรีเข้าร้องทุกข์แจ้งความกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามให้ดำเนินคดีกับ สมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาสมเด็จฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาและพลโทหญิงมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาในความผิดฐานเป็นอาชญากรสงคราม นายราเชนตระกูลเวียงประธานสหพันธ์คนไทยปกป้องสถาบันชาติศาสตร์กษัตริย์เปิดเผยว่าการกระทำของบุคคลทั้งสามคนอาจเข้าข่ายฐานความผิดอาชญากรสงครามจึงต้องการให้ตำรวจดำเนินการสืบสวนสอบสวนเพื่อพิจารณาเอาผิด
ผมก็อยากทำหน้าที่ส่วนของคนไทยในฐานะประธานสหพันธ์คนไทยดำเนินการกล่าวโทษร้องทุกข์ เขมรทั้งสามท่านไม่ว่าจะเป็นฮุนมาเนต ฮุนเซนและก็นางโสภิตา ดังนั้นขั้นตอนตามกฎหมายอยากให้กองปราบเนี่ยดำเนินการอย่างจริงๆจัง เมื่อตรวจสอบข้อมูลแล้วส่งให้อัยการให้อัยการสั่งฟ้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดมันจะครบในทุกมิติ
นอกจากนี้กลุ่มผู้เคลื่อนไหวยังแสดงความเห็นกรณีนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียที่เป็นคนกลางไกล่เกลี่ยระหว่างไทยกับกัมพูชาด้วยว่ามีความเป็นกลางต่อทั้งสองประเทศจริงหรือไม่เนื่องจากมาเลเซียมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับกัมพูชาในแง่ธุรกิจระหว่างประเทศในหลายมิติทั้งการลงทุนการค้าและบริการค่ะ